เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้มาปาร์คเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับอย่างแรกเลยนะฮะก็ปกติเนี่ยผมจะพาสร้างบ้านใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาสร้างเป็นแบบว่าเฟอร์นิเจอร์กันบ้างดีกว่านะครับผมอย่างแรกเลยก็จะเป็นแบบว่าเตียงนะครับซึ่งจะเป็นเตียงแบบว่ามีหมอนนะครับผมเอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราวางเป็นกำแพงก่อนละกันนะครับผมจัดไปเอาเป็นคอนกรีตสีขาวแล้วกันนะฮะโอเคครับผมมาสำหรับอย่างแรกนะครับก็เราจะขุดไป2หลุมแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็แบบความลึก2บล็อกนะครับและอย่างต่อไปเนี่ยแล้วก็จะวาง snow เนี่ยไป7นะครับผม1 2 3 4 5 6 7นะครับเดี๋ยวเราวางตรงนี้เทียบมานะครับก็คือแบบมันเกือบจะเต็มบล็อกกับผู้ชม7มันจะประมาณเมื่อกี้แป๊บนึงนะมันจะเหลือนิดนึงพอดีก่อนจะเต็มบล็อกนะครับซึ่งเนี่ยก็จะเป็น7บล็อกของ snow นะครับผมและอย่างต่อไปเราจะปล่อย armor stand ออกมานะครับผมแล้วก็ใส่ไป2อันเลยฮะจากวันนี้ถามว่าทำไมถึงใช้ dispenser ใช่ไหมก็คือแบบมันจะได้ตรงนั่นเองนะ redstone block ครับผมจากวันนี้ก็ใส่เข้าไปดิครับแล้วก็ทุบทิ้งเลยนะครับผมเนี่ยใช้แค่นี้แหละว่าผู้ชมทำผิดมาบล็อกนึงนี่หว่าจริงๆเนี่ยมันต้องเหยียบเข้ามานะฮะเอาใหม่เอาใหม่เราจะต้องมาทำเป็นบล็อกนี้แทนนะครับผมที่เหลือก็เหมือนเดิมเลยครับนี่ปล่อยออกมาแบบนี้นะผมแล้วก็ใส่เป็นหมวกไปครับซึ่งหมวกเนี่ยก็จะเป็นหมวกหนังนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนหมอนนั่นเองนะซึ่งถ้าอยากได้สีอะไรเนี่ยก็แค่ย้อมนะครับแต่ว่าผมใช้สี default ไว้ละกันนะครับผมและขั้นตอนอย่างต่อไปฮะเดี๋ยวเราจะมาดันเป็นแบบ slab นะครับผมนี่คว้า slab แบบลงมานะครับผมซึ่งเราใช้เป็น piston นั่นเองวางหันหน้าลงมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ redstone จัดไปดิครับเนี่ยมันก็จะดันลงมาตรงนี้แล้วนะครับเฮ้ยอะไรลุงเนี่ยลุงมายุ่งทำไมออกไปลุงเฮ้ยแล้วก็เลมด้วยเหรอคือสนใจเหรอเตียงนี้เนี่ยฮะสงสัยจะอยากได้บ้างนะครับผมเอาล่ะตรงนี้เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะครับอย่างต่อไปแล้วก็จะเอาเตียงมาวางนั่นเองนะครับนี่1 2เอ้ยไอ้แล้วก็เลมโอเคกาจัดเลยอะไรวะเนี่ยคือพื้นที่เนี่ยมีตั้งเยอะนะครับทำไมต้องมาเดินตรงนี้วะเนี่ยเราก็จะวางไป2เตียงแบบนี้เลยนะครับอย่างต่อไปเนี่ยเราก็ใช้เป็นอันนี้นะครับผมวางรอบๆเตียงเลยฮะ1 2นะครับผมแล้วก็วางมาข้างๆแบบนี้ครับผมแบบล้อมรอบนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนหัวเตียงอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางนิดหน่อยนะครับผมวางมาประมาณนี้นะครับเอาล่ะทีนี้เนี่ยเราก็มาตกแต่งกันนิดนึงนะครับก็จะเป็นแบบกระถางดอกไม้นะครับผมใส่เข้าไปนิดหน่อยเป็นแบบเห็ดละกันเนาะแล้วก็เป็นดอกสีฟ้านะครับนี่สวยดีเนาะและตรงนี้เนี่ยเราก็จะใส่รูปไปนะครับซึ่งเป็นรูปอะไรก็ได้นะสมมติจะเอาเป็นแบบว่ารูป creeper แล้วกันรูป creeper มันสวยดีครับนี่สีฟ้านะครับผมและสำหรับเตียงที่มีหมอนด้วยเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งผมว่าสร้างค่อนข้างง่ายเลยนะครับผมใน survival อะไรอย่างเงี้ยแค่แบบเอา armor stand เนี่ยวางไว้ใช่ไหมแล้วก็แบบเอาควานมาใส่ด้วยนะครับผมแค่นี้ก็ได้แล้วแหละและอย่างต่อไปเนี่ยจะเป็นเตียงที่แบบว่าเป็นเตียงใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่ามันจะเป็นยังไงฮะเอาล่ะสำหรับเตียงนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นไม้ spruce นะครับผมวางไป7ฮะ1 2 3 4 5 6 7นะครับผมนี่จะประมาณนี้เลยครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะวางขึ้นมาเป็น5บล็อกนะครับแล้วก็อย่างต่อไปฮะเนี่ยจะวางเป็นควาร์ตนะครับผมขึ้นมา3บล็อกแบบนี้ครับแล้วก็เป็น snow เนี่ยอีกชั้นหนึ่งนะครับ1 2 3ครับผมมันจะนูนๆนิดนึงนะแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยจะเป็นบล็อกเห็ดแดงนะครับนี่ใช้วางเป็นเตียงนะครับผม3บล็อกนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิ9บล็อกนะครับ3คูณ3นั่นเองนี่จะเป็นเตียงใหญ่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็รอบๆครับผมขั้นแรกเนี่ยจะวางเป็น smooth ก่อนนะครับนี่ smooth quartz รอบๆแบบนี้นะครับปึ๊บวางไปและอีกชั้นหนึ่งครับผมก็จะเป็น snow นั่นเองก็คือแบบใหญ่จัดๆเลยคุณผู้ชมดูดิเห็นปะพื้นที่แบบโอ้โหเตียงโคตรใหญ่นะฮะยังไม่พอผมเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันดีกว่าอย่างแรกก็จะเป็นโคมไฟบนหัวเตียงก่อนนะครับก็จะเป็นแบบสายล่อฟ้านะครับแล้วก็วาง lantern ไว้ด้านบนแบบนี้นะครับผมได้อยู่นะและก็อย่างต่อไปเนี่ยเราจะใส่กล่องนิดนึงนะครับใส่ไว้2อันนี้แล้วกันแล้วก็ flower pot ครับผมสัก3จุดฮะทีนี้เนี่ยเราใส่เป็นแบบพวก sapling มั่งดีกว่านะครับผมให้มันดูแบบมีความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ย spruce sapling นะฮะอะไรอีกเดียเป็นต้นนี้แล้วกันครับผมแล้วก็แมงโกรฟแล้วกันมา ใส่ไปฮะมั่วๆครับผมจะใส่อะไรก็ได้แหละเอาจริงแล้วเนี่ยและนี่ก็จะเป็นเตียงใหญ่ของเรานั่นเองนะครับซึ่งโอ้โหใหญ่จริงแค่พื้นที่ตรงเตียงก็คือ9บล็อกแล้วนะครับยังมีแบบรอบๆอีกนะครับผมอ่ะซึ่งไหนๆก็มีเตียงสวยๆแล้วเนี่ยเราก็จะวางเป็นแบบโคมไฟตกแต่งกันบ้างดีกว่านะครับผมอ่ะซึ่งสำหรับโคมไฟนี่ก็มีหลายดีไซน์เลยนะฮะเอาล่ะมาสำหรับดีไซน์แรกนะครับก็จะวางเป็นแบบ hopper ก่อนนะครับผมอ่ะแล้วก็วางเป็นโซ่ลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อด้วย lantern นั่นเองนะครับผมทีนี้ก็เอาป้าย spruce เนี่ยมาแปะรอบๆแบบนี้นะครับมันจะเป็นโคมไฟที่แบบลอยบนหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับสวยๆนะครับผมอันนี้ดีไซน์แรกใช่ไหมอย่างต่อไปครับผมอ่ะวางไว้ข้างๆอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะแล้วก็จะเป็นกระจกสีเทาเนี่ยลงมา 2 อันแบบนี้นะครับผมแล้วก็ lantern เหมือนกันฮะแต่อันนี้เนี่ยตรงด้านบนเนี่ยจะแปะเป็น trapdoor รอบๆก่อนนะครับผมฟึบแปะไปแบบนี้ฮะให้ครบ4ด้านเลยนะครับแล้วก็ค่อยแปะป้ายนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่ 2 ของเรานะครับซึ่งสามารถเลือกสร้างได้เลยนะครับผมและดีไซน์สุดท้ายเนี่ยเราจะวางโซ่มาแบบนี้ฮะแล้วก็ใช้เป็นบล็อกนี้นะผม shroom light ใช่ไหมแล้วก็แปะเป็น banner สีดำแบบนี้นะครับผมรอบๆนะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยแปะเป็น trapdoor นั่นเองโอเคครับผมได้แล้วแล้วก็จะเป็นแบบดีไซน์3โคมไฟนะครับผมเอาไปตกแต่งตรงหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยจะตกแต่งห้องไหนก็ได้นะครับแบบห้องนั่งเล่นอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันครับผมไม่ใช่เฉพาะห้องนอนนะฮะเอาล่ะสำหรับพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปสร้างตามได้เลยนะครับและสำหรับอย่างต่อไปเลยนะฮะก็คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเราเนี่ยสามารถเอาเปลือกของ shulker ออกได้นะครับโดยที่แบบปาน้ำยาล่องหนเนี่ยครับผมมา shulker ของเราใช่ไหมเอามาเป็นไข่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยาล่องหนเนาะ invisibility นะฮะเอาเป็นแบบนี้แล้วกันครับผมจากวันนี้ก็วางไปเลยครับปุ๊บนี่จะเป็นเจ้า shulker แบบนี้นะครับซึ่งโยนยาเข้าไปครับผมปุ๊บเอ้ยคุณผู้ชม หายไปจริงด้วยว่ะเปลือกมันหายนะครับแต่ว่าเราก็เห็นแบบตัวที่อยู่ข้างในนะครับนี่ก็จะเป็นแบบหัวเล็ก ๆ แบบเนี้ยเป็นเหมือนหอยอะไรแบบเนี้ยนะครับผมซึ่งเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันทำแบบนี้ได้นะครับนี่วาง shulker ไปนะครับแต่ว่าปายาล่องหนแบบนี้มันก็จะเป็นแบบเหมือนตัวอะไรจิ๋วๆที่มันลอยได้นะครับผมซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบดูน่ารักเหมือนกันนะครับนี่เจ้า shulker แบบหน้าตาที่แท้จริงเนี่ยมันก็ตัวแค่นี้แหละส่วนที่เห็นเหมือนใหญ่ๆเนี่ยก็คือแบบเป็นเปลือกมันเฉยๆนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังโดน iron golem ทุบแล้วฮะไม่นะเพื่อน iron golem มันก็โดนล่องหนไปด้วยนี่หว่าหาไม่เจอเหมือนกันครับเอาเป็นว่าปรับเป็น peaceful ก่อนแล้วกันจะได้ไม่ต้องปะทะกันนะครับผมและอย่างต่อไปนะครับก็เขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถรอดจาก The Void ได้นะถ้าแบบเรากินแอปเปิลทองไปเรื่อยๆนะครับผมมาไหนลองดูซิว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับจากวันนี้เนี่ยขุดไปที่ The Void ดีครับลงไปเลยครับจากวันนี้ลึกจะจัดนะครับเอาเรามาถึง The Void แล้วนะครับจากวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวดีกว่านะครับเป็นโหมด Survival นะแล้วก็กินไปก่อนเลยครับจากวันนี้ไหนดูซิมันจะเป็นยังไงครับเราจะรอดจริงหรือเปล่า 3 2 1 โดดไปดีครับปึ๊บแล้วกินไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมอ่ะไหนดูซิมันจะรอดหรือเปล่าจากวันนี้ก็คือยังไม่ตายนะครับแบบเลือดมันก็รีเรื่อยๆเฮ้ยคุณผู้ชมรู้ว่ามันจะรอดได้จริงวะดูที่แกน Y นะตอนนี้เนี่ยลบ 1,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเราสามารถรอดได้จริงด้วยว่ะคือแบบเลือดเราเนี่ยมันเพิ่มทันเว้ยคุณผู้ชมดูดิลบ 2,000 แล้วครับจากวันนี้เนี่ยถ้าเรายังกินแอปเปิลไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางตายนะครับผมใน The Void นะฮะโคตรโกงอ่ะเป็นแบบการ hack Minecraft เลยฮะเฮ้ยลงมา The Void นะแต่แบบเรายังเห็นแสงพระอาทิตย์อยู่เลยอ่ะไปได้ยังไงวะเนี่ยสุดยอดไปเลยฮะโอ้โหลบ 3,500 แล้วถ้าใครสนใจเนี่ยมาลองดูได้นะครับแต่ว่าปล่อยให้ตัวเองตายไปดีกว่าข้างล่างมันไม่มีอะไรอยู่แล้วฮะเอาล่ะจากวันนี้ก็ตายไปนะครับผมและสำหรับอย่างต่อไปนะฮะก็เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยเจ้าตาย Enderman นะครับผมมันก็จะไม่มาโจมตีเรานั่นเองนะครับไหนดูซิเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าจากวันนี้นะฮะมองให้มันหาเรื่องนะครับผมเนี่ยมันโกรธแล้วแต่ว่ามันไม่มาหาเราจริงด้วยว่ะคือมันยืนนิ่งๆแบบเนี้ยแค่เรามองตามมันเอาไว้อะนะเป็นไปได้เหรอฮะใช้สายตาหยุดได้ว่ะมาเดก็มาเด ยืนนิ่งเลยฮะแล้วถ้ามองอย่างอื่นล่ะโอ้โหวิ่งมาแล้วผมจังหวะนี้เราต้อง eye contact มันได้ทันนะครับเฮ้ยว้าไปไหนแล้วอะใจเย็นเพื่อนขอโทษจ้องตาจ้องตานี่ไงหยุดนิ่งแล้วผมถ้าใครมองตามันทันเนี่ยก็จะไม่ตายนะครับต่อยไปดิหายไปไหนวะเฮ้ยมันมาด้านหลังคุณผู้ชมมันเซ็ตหย่อผมฮะไม่นะผมโดนเซ็ตหย่อสู่ต่อเหรอไม่เอาโอ้โหตายแล้วผมและอย่างต่อไปนะคุณผู้ชมซอมบี้เนี่ยมันไม่สามารถกระโดดข้ามมาต้นอาซาเลียได้นะครับผมไหนดูซิผมจะวางเป็นแบบเหมือนแบบวงล้อมวงกลมนะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมวางไปเลยแล้วก็ทีนี้ผมเราจะเสกซอมบี้มาครับซึ่งเอาเป็น husk ละกันมันก็เหมือนกันแหละวางไว้รอบๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จากวันนี้ครับผมวิ่งมาดิวิ่งกระโดดเข้ามาครับไหนดูซิมันเข้ามาได้หรือเปล่าโอ้โหดูดิมันทำได้แค่ยืนจ้องนะครับแน่จริงกระโดดมาดิเข้ามาไม่ได้ครับผมจริงๆขนาดต้นเนี่ยมันเท่ากับบล็อกหนึ่งพอดีเลยนะแต่แบบมันกระโดดข้ามมาไม่ได้ว่ะเป็นไปได้ยังไงฮะเนี่ยมันก็กระโดดได้แค่นี้ไม่ใช่เหรอทำไมเข้ามาไม่ได้ล่ะฮะ ทำได้แค่มองนะครับผมสุดยอดไปเลยครับผมก็ถ้าใครเนี่ยอยากสร้างเป็น safe zone ของตัวเองนะครับก็ใช้เป็นต้นนี้ได้นะครับผมวางไว้แบบรอบๆแบบนี้ฮะแค่นี้เนี่ยซอมบี้เข้ามาไม่ได้แล้วนะครับและสำหรับอย่างต่อไปฮะเดี๋ยวเอา magma block มาก่อนเขาบอกว่า effect Frost Walker เนี่ยสามารถป้องกัน damage จาก magma block ได้นะครับซึ่งมันจะจริงหรือเปล่านะนี่มันจะเป็นบล็อกที่แบบร้อนใช่ไหมเวลาเรายืนเนี่ยมันก็จะเจ็บแบบนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราใส่รองเท้า Frost Walker ล่ะไหนดูซิ Frost Walker 2นะครับจากวันนี้เนี่ยตีบอกกันเลยจ่ายไปเลยครับคุณผู้ชมทีนี้ก็ใส่เลยนะครับไหนดูซิมันจะไม่เจ็บจริงหรือเปล่านะครับยืนไปเฮ้ยคุณผู้ชมไม่เป็นไรเลยว่ะไม่มี damage ทะลุมาเลยนะครับสงสัยแบบรองเท้ามันเย็นจัดนะครับผมอ่ะเดินมาที่น้ำฮะเจ้านี้มันก็จะเป็นน้ำแข็งแบบนี้นะครับก็คือแบบมันน่าจะเป็นรองเท้าที่เย็นมากๆแหละจนที่แบบความร้อนทำอะไรไม่ได้นะครับผมแต่ว่าผมเล่น Minecraft มาตั้งนานเนี่ยเพิ่งรู้นะว่าแบบ Frost Walker มันกันอันนี้ได้ฮะเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยและสำหรับอย่างต่อไปฮะคุณผู้ชมรู้ไหมว่า cobblestone กับ endstone เนี่ยมันมี texture เดียวกันนะครับผมแต่ว่ามันจะจริงเหรอคุณผู้ชมวางเทียบกันแบบนี้นะครับแล้วก็ไหนลองมองดูซิมันจะเหมือนกันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวปิด shader ก่อนเอาให้ดูกันชัดๆไปเลยฮะคือสีเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วนะแต่ว่าลายมันเหมือนกันเลยนี่หว่าว่ะมันเป็น texture เดียวกันจริงด้วยฮะเหมือนแค่แบบเอามาเปลี่ยนสีเฉยๆนะครับผมแต่ว่า texture เนี่ยเหมือนกันเปี๊ยบเลยฮะเล่นมาตั้งนานไม่เคยจะสังเกตเลยนะครับผมเหมือนกันจริงด้วยนะเนี่ยและอย่างต่อไปฮะเขาบอกมาว่าถ้าเราขุดแร่จากบล็อก deepslate เนี่ยมันจะได้ XP เยอะกว่าแบบขุดปกตินะครับผมซึ่งผมก็ไม่เคยพิสูจน์เหมือนกันครับว่ามันจะจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาลอง test ดูนะฮะเทียบกันเลยนะครับผมว่ามันจะจริงหรือเปล่าจากวันนี้เนี่ยมาตอนนี้เลเวลยังเป็น0อยู่เลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาขุดกองปกติก่อนนะครับว่าถ้าขุดหมดนี้เนี่ยมันจะได้เวลเท่าไหร่นะครับผมจัดไปซึ่งถ้าเราขุดไปทั้งหมดเนี่ยมันจะได้27อันนะฮะมาตอนนี้เวล6แล้วนะครับผมมันจะไปอยู่ที่เวลเท่าไหร่นะครับนี่ได้อยู่ที่เวล8นะครับซึ่งถือว่าเยอะเลยนะผมว่าอันนี้ก็27อันนะครับครบนะครับผมอย่างต่อไปขอ reset level ก่อนเอาล่ะเมื่อกี้เนี่ยได้เวล8ใช่ไหมมาทีนี้ก็จะเป็นแร่ของ deepslate นะครับซึ่งมันจะได้เวลเยอะกว่าหรือเปล่านะครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันได้เยอะกว่านะเพราะแบบเห็นมันแข็งกว่าด้วยนะครับผมตอนนี้เวล7แล้วว่ะจะได้เยอะกว่าหรือเปล่านะขุดไปครับขุดไปครับ8แล้วผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวน่าเยอะกว่าจริงนะเนี่ยเวล9แล้วนะครับเจ้านี้เนี่ยว่ะเยอะกว่าจริงด้วยครับอันนี้คือแบบเทียบกันให้เห็นชัดไปเลยนะครับผมว่าแบบได้เยอะกว่าจริงๆนะและอย่างต่อไปนะครับก็เขาบอกว่า glow lichen เนี่ยอันนี้นะครับผมมันจะเป็นเหมือนแบบพวกเชื้อราอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งถ้าเราวางไว้แบบในห้องที่มืดๆเนี่ยมันจะทำให้ monster ไม่เกิดนะครับซึ่งมันจะจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวลองสร้างเป็นห้องก่อนนะครับผมจากวันนี้เอาล่ะก็จะเป็นห้อง cobblestone ขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยลบด้านในออกครับผมเอาล่ะเราก็จะได้เป็นห้องมืดๆแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะวางไปเลยครับผมวางให้รอบๆเลยนะครับไม่ได้วางแค่พื้นก็พอแล้วนะครับผมไหนดูซิมันจะป้องกันไม่ให้แบบ monster เนี่ยมันเกิดได้จริงหรือเปล่านะ เรียบร้อยนะครับจากวันนี้เนี่ยมาเดี๋ยวเราทำให้เป็นตอนคืนกันดูดีกว่านะครับ time set midnight นะครับผมแล้วก็ปรับให้เป็นแบบ normal แล้วกันมาตอนนี้เนี่ย monster ก็เริ่มเกิดกันแล้วนะครับผมดูดิเต็มไปหมดเลยฮะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่าข้างในนี้เนี่ยมันจะเกิดได้หรือเปล่าเห็นปะข้างๆก็เกิดแล้วนะแสดงว่าด้านในก็เกิดได้เหมือนกันครับผมเป็น spectator เข้าไปครับจากวันนี้เออว่ะคุณผู้ชมไม่เห็นมี monster เกิดเลยครับแสดงว่ามันสามารถป้องกันได้จริงนะครับนี่และสำหรับอย่างต่อไปนะฮะก็เราเนี่ยสามารถขี่ axolotl ได้นะถ้าแบบเราใช้คำสั่งนี้นะครับผมenter ไปเลยครับจากวันนี้นี่ก็จะเป็นน้อง axolotl ใช่ไหมแล้วก็กดคลิกขวานั่งไปดีครับดูดิคุณผู้ชมเราสามารถนั่งได้นะครับไปดีครับไปดีครับจากวันนี้น้องลงน้ำแล้วครับนี่แหวนครับผมสุดยอดสามารถขี่สล็อตได้แบบชิวๆเลยฮะไปไหนก็ไปเพื่อนอย่าพาเราไปไหนก็ไปเลยฮะจากวันนี้ชิวนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเอ้ยซอมบี้ไม่เอาดิโอ้โหจากวันนี้โดนหนีเลยฮะไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว